ย่า <laughs> ย่าว่าเรียกได้เรียกอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ย เลี้ยงหลานแหน่เถาะ ว่าสิบ่มีหลานเลี้ยง <laughs> เออ กิน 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 กินก่อน ถ่าฉันจะกิน ถ่าฉัน ฉันสิถือจับจั่ง 4-5 นาทีฉันก็วางดอก กินตำบักหุ่งนี่ล่ะ แต่ว่าหนึ่งก็สิจับ จ้ำน้ำ แต่บ่คืออยากหยัง กินแต่ตำบักหุ่งจ้ำน้ำปลาแดกก็แซ่บ อยากไปก็กินไปจั่งซี้นะ
เป็นหยังจั่งอันเฮ็ดพิมพ์น้อย อันพวกอันเฮ็ดข้าวปุ้น แต่ว่าฉันมักเจ้านี้
แล้วแต่ไง ถ้าเรา บางคนเขาก็จะเอากอๆ ก็เอา
ข้าวมันแห้ง
กินโลด กินโลด แห้งแซงมันแล้วเนาะ ถ้ายายบ่มาก็บ่ได้นึ่งข้าวแบบนี้ดอก <laughs> นึ่งไปวัด ฉันอันนึ่งฉันก็เลี่ยๆ เลี่ยๆ เอาเด้ เสาร์อาทิตย์ซื่อๆ เด้ ว่าข้าวหอมมันอยู่ วันธรรมดา มันก็กินข้าวปุ้นไปจั่งซี้แหม บางเทื่อก็กินมาม่าจั่งซี้แหม นึ่งใส่ข้าวหุงแล้วก็เทถิ่มให้ไก่เท่าละบ่น้อยๆ โอ้ โอ้ ยามกินข้าวก็กินตั๊วเนาะ กินโลด บ่ทันเที่ยงก็กินคือเก่าล่ะเฮา เอามาปลาร้ามาให้แม่นี่แหละ นี่ นี่ แม่จะเท เออ มา เปิดให้ฉันเนี่ย บ่ทันเปิดซะบ่ ว่าสิบ่จ้ำก็คือสิอดบ่ได้ มื้อนี้ก็คืออยากกิน โอ้ แซ่บหลาย จนฮอด 4 ทุ่ม กินตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ไปเบิ่ง ไป วางไว้ หนูก็กลับมากินใหม่ ก็ยังไม่ได้เป็นเมน จะ 2 เดือน ก็ถามมาเดือนนึงอะ อันนี้มันจะสงสัยมันจะเป็นเนาะ เขาเจ้าเว้ากัน เธอว่าจั่งใดเกาะ อันที่เธอฝันแหม เธอว่า ความฝันเธอว่าจั่งใดเกาะ
อันใด เอาอันใด
บ้านเลขที่น่ะ เธอฝันว่าจั่งใดเกาะที่แรก
ๆ โอ้ย ฝันว่าไปถามเรื่องจักรนี่ล่ะ
เออ
ถามเรื่องจักรก็ได้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง เอาบุญอีหยัง
บ่
ก็ได้ เห็นแต่เขาเจ้าอันโต๊ะนี่ล่ะ เสื้อขาวทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่
เต็มเฮือนเลยอะ
ช่วงบริเวณหน้าบ้าน
คืนว่าพี่น้องเพิ่นฝันด้วย บอกเพิ่นฝัน
มื้อเช้าไปถามจักรอีก ถามราคาจักร ว่าสอง
เออ เอา
เพิ่นสิเอา
เอา
แต่ว่าก็ทำตาต่อเพิ่นไว้ละว่าส่วนบ่
ก็จะ
สองเนาะ
แล้วบัดทีนี้เธอไปถามบ้านเลขที่เพิ่นแล้ว มื้อเช้านี้ขี่รถกายเนาะ บ่ได้ไปถามเนาะ คนเต็มเฮือนเสื้อสั่นพี่น้อง นี่เพิ่นเลี้ยงหลานเนาะ เพิ่นก็
ที่เนี่ย 141
41 หมู่ 9 พี่น้องฟังไว้เด้อ
ป้ายอยู่หน้าบ้าน ทีแรกว่าสิจอด
คือถืกใจคนฟังแท้เนาะบัดนี้
ชะลอรถแล้ว แล้วว่าเพิ่น แต่ว่าเลยบ่กล้าไปนี่ ก็เพิ่นป้ายบ้านเลขที่อยู่หน้าบ้านเพิ่น
ว่า
คือตรง
อยากทางที่ 41 หมู่ 9 เด้อพี่น้อง
ว่าเลขที่ เลขวันพุธ
ฉันก็ชอบเลข 4 ชมพ่อฉันไปนำเธอได้ว่าฉันถือก็ดี แซ่บพี่น้อง ไปเลขที่บ้านได้แล้ว บัดที่นี่เฮาเข้าหาอาหารการกินก็ได้
อยู่นี่ 441 บ้าน
อยู่นี่ก็ 441 อยู่กับย่านี่เนาะ ย่าตะเคียนเรา
แล้วบ้านหลังนี้อะ 118
118 11 หมู่ 9 เป็นแนวทางพี่น้อง คันผู้ใดได้ฟัง อยากจะเอาไปจัดลอตเตอรี่ กันยายนเด้อ อันนี้ผู้ฝันนั่งกินตำบักหุ่ง เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงเลยล่ะ อย่างหลานน้อยอยู่เฮือนบ่มีงานเฮ็ด ไปหาถามบ่รู้จักหยัง เอามาซ่อม หาบ่ได้ค่าขนมหลานว่าซั่น ก็เลยไปไกลเบิ่งไปเห็นบ้านเลขที่เขาเจ้าแล้ว 141 หมู่ 9 เอา จัดไป เอา 9 ตัวผู้เว้าเพิ่นมัก 49 แต่ว่ามันจะเป็นบ้านเลขที่ 141/9 เฮาก็จับหมุนเอาในหั้นล่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขหนึ่งสองตัวเนาะ ทุกอย่างแนวทางอะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หอมนฤมล Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ข้าวหอมนฤมล Channel ด้วยพี่น้อง อยากเป็นเพียงแนวทางเด้อ ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ 141 ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นกินตำบักหุ่งนี่ล่ะ ทุกอย่างแนวทาง เอาพร้อมเด้อพี่น้อง จัดทุกการรับค่ะ พี่น้อง
ตัวเคยเบิ่งข่าวบันเทิง